ธิการกพ.ท่านสุวัฒน์ เอื้อเฟื้อ กล่าวรายงานโดย ท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือน ท่านผอ.ทิพาวิน นิติสัมพันธ์
ในการนี้ได้กำหนดรูปแบบกิจกรรม
จากนั้นในเวลา
ทั้งในส่วนของการชี้แจงรายละเอียดแนวทาง แนวปฏิบัติในการดำเนินการตามแนวทาง
สามารถขับเคลื่อน นะครับหรือดำเนินการต่างๆในการพัฒนาประเทศนะครับรวมถึงการดำเนินการที่มีการปรับเปลี่ยนให้ทันกับบทบาทนะครับหรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็การจัดทำ HRD Plan ก็จะทำได้ ชัดเจนขึ้นค่ะ ตัวที่พัฒนาที่ตอบโจทย์ Pain Point ของส่วนราชการเองนะคะ และที่สำคัญไม่แพ้กันตัวสุดท้ายนะคะ ตัว T Timely คือการพัฒนาที่อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะ
ครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีทั้งสองสำนักงานกพ.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย แล้วก็รวมถึงการดำเนินการขับเคลื่อนตามแนวทาง ซึ่งมีหลาย ๆ ประเด็นทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบรายงานนะครับ เดี๋ยวทางผมแล้วก็คุณเบนซ์จะช่วยกันนะครับ อธิบายให้ทุกท่าน ทราบแล้วก็เข้าใจแล้วก็เรื่องของการดำเนินการ
กำหนดเป็นพฤติกรรมที่คาดหวังเช่นเดียวกันนะคะ ว่ากลุ่ม IT ที่เป็นแรกบรรจุ กลุ่ม IT ที่เป็นหัวหน้างาน รวมถึง IT ที่เป็นบริหารก็คือตำแหน่ง CIO เนี่ยค่ะสุดท้ายค่ะไฮไลท์สำคัญเรื่องของการติดตามประเมินผลตรงนี้ค่ะ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเราจะมีการติดตามทุกๆ 1 ปีค่ะ ปีละครั้งนะคะ ปีนี้เดี๋ยวสิ้นปีก็จะมีการตามแล้ว ก็คือเดือนมิถุนายนเดี๋ยวเราจะมีหนังสือถึงท่านก่อนก็คือตามเรื่องของ
เรากำหนดนะครับตามระดับตำแหน่งนะครับเป็น5ระดับนะครับก็คือระดับ ถ้าดูจากนี้เนาะถ้าดูจากปีเนาะแรกบรรจุนะครับ เราผู้มีประสบการณ์เนาะ ก็คือปีที่2คือน้องอยู่กพชกนะครับแล้วแต่บางอันเราทำอยู่แล้วนะครับอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรามากำหนด ให้มันไปตาม pipeline เนี้ยให้ได้เสร็จแล้วนะเห็นว่าในหลักสูตรทุกหลักสูตรเราเขียนว่าโอเคโมดูลนี้โมดูลนี้แต่ละคนต้องได้อะไรออกไปยกตัวอย่างหลักสูตรอปส1ที่เราดีไซน์ปีนี้นะครับ เราบอกแล้วโมดูลนี้เขาต้องได้อะไรออกไป
Skill set mindset เราพูดถึง growth mindset outward mindset digital mindset global mindset สิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะ มันต้องถูกปรับแล้วก็มาแทรกซึม
ก็อาจจะมีกลุ่มหัวหน้างานนะคะ ที่ เรียกว่าเป็นครีมนิดนึง